สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเนาะจริงกิจกรรมมันมีเข้ามาแต่เมื่อวานนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้อัปเดตให้ฟังให้ดูกันเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ก็ กิจกรรมเนี่ยผมบอกกันเลยว่าค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าใครพลาดเนี่ยช่วงกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเนี่ยนะครับผมแบบเสียใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปของเกมนี้นะครับสามารถรับชมผ่าน playlist ragnarok origin ได้นะครับผมอยู่ใต้ท้ายคลิปและหน้าช่องนั่นเองนะครับผม เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ในส่วนของ Ragnarok Origin เนี่ยนะครับผมกิจกรรมเนี่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่ตรงคำว่า Festival Event นะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน6กิจกรรมใหญ่ๆนะครับ ก็กิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยนะครับมันก็จะมีนะครับ วันหมดเขตหรือการหมดการทำกิจกรรมด้วยซึ่ง ในแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับก็เป็นpolling นะครับ Diamond Bank นะครับกิจกรรมนี้ง่ายๆนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เรานะครับ ออนไลน์นะครับ ออนไลน์นะครับผมแค่ ออนไลน์ตัวละครนะครับ ก็ตั้งแต่10นาทีเห็นไหมฮะ10นาทีก็ได้ Eden Coin นะครับ 100,000 นะครับ25นาทีเนี่ยก็ได้เป็น Starlight Seal นะครับผม แล้วก็48นาทีเนี่ยจะได้เป็น Pet Medium Level EXP Book ก็คือเอาไว้อัปเกรด EXP ของตัวสัตว์เลี้ยงนะฮะ แล้วก็60นาทีเนี่ยจะได้เป็นกล่องเซนนีนะครับ 1,500 ถึง 2,000 นะครับ แล้วก็80นาทีได้เงิน 300,000 นะครับ Eden Coin นะแล้วก็100นาทีครับได้ไม้ผีครับเอาไว้เปิดมินินะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ120นาทีเนี่ยจะได้เพชร50นะครับซึ่งผมก็กดเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของรางวัลสะสม ออนไลน์สะสมนะครับ ก็จะมี2ชั่วโมง4ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับผม6ชั่วโมงนะครับอย่าง6ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นลูกอมเห็นไหมฮะ ลูกอมนี้ก็จะเป็น ไว้ drop ของนะครับ เอฟเฟกต์30นาทีนะครับมันอยู่ใน Blessing อะครับเฟย่า Blessing นะ แล้วก็มี11ชั่วโมงสะสมได้เพชรคุ้มปองนะฮะ แล้วก็นี่ครับรางวัลที่ดีที่สุดนะครับที่7ชั่วโมงนะครับมันจะเป็น ultra rare card คูปองนะครับเอาไว้เปิดการ์ด rare นะครับผม กิจกรรมแรกนะครับก็หมดไปในส่วนของ Polling Diamond Bank เนี่ยนะครับ มันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะ หมดเขตเนี่ย 19 นะฮะ 19 เมษายนนะครับ ตี 5 นะ โอเค กิจกรรมถัดไปนะครับ กิจกรรมที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นDouble Drop Card นะครับ ก็ มันจะเป็นกิจกรรม เพิ่มอัตราการ drop ของการ์ดนะครับ เพิ่มเท่าตัวเลยนะ สำหรับใครเนี่ยที่เฮ้ยช่วงนี้ได้การ์ดบ่อยๆนะครับยังไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นกิจกรรมนะครับผม ก็เกิดจากกิจกรรมอัตรา drop การ์ดนั่นเองนะครับผม กิจกรรมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 นะฮะจนถึงนู่น 13 นะครับผม 13 วันสงกรานต์วันแรกนะครับ 13 เมษายนนะเท่านั้นนะครับผม มีระยะเวลาอยู่ประมาณแค่ 7 วันเองนะครับผม ถ้าเกิดนับจากวันที่ 6 นะ 7 วันเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากฟาร์ม การ์ดล่าการ์ดเนี่ยให้รีบมาทำเลยนะครับ อัตราการ drop เนี่ยคือ 2 เท่าเลยนะ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับผมก็อันที่ 3 นะ ก็มี Operation Union นะครับ อันนี้นะครับค่อนข้างสำคัญนะครับผม ปกติเนี่ยไอเหรียญเนี่ยนะครับ Proof of Union เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ได้จากการ ช่วยเหลือนะครับ ลงดันนะครับ ก็ใน 1 วันเนี่ยนะครับ เราจะหาได้สูงสุดอยู่ที่ 500 นะครับ 500 เหรียญต่อวันนะครับ สัปดาห์นึงเนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 นะครับ แต่ว่านะฮะช่วงกิจกรรมเนี่ยนะครับวันที่ 6 นะฮะจนถึงวันที่ 13 เนี่ย 1 สัปดาห์นะครับ 7 วันเท่านั้นนะ มาพร้อมกันกับการ์ดเลยนะฮะ จำนวนนะครับ limit ของตัว Proof of Union เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 500 เป็น 1,000 เห็นไหมฮะ แล้วก็ สูงสุดต่อสัปดาห์เนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 นะครับผม ก็เป็นการช่วยเหลือแหละ อย่างเราลงดันใช่ไหม เราลง dungeon เนี่ยมันจะมีให้ติ๊กถูกคำว่า assist นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแค่อยากต้องการช่วยเหลือเพื่อจะได้เหรียญตรงนี้มานะครับ เราก็กด assist นะครับผมจะได้เป็นเหรียญตัวนี้มา ซึ่งเหรียญตัวนี้นะครับ มันเอาไว้แลกของแลกอะไรได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ให้เราเข้ามาที่ตัวละครนะครับ แล้วกดไปตรงขวาบน มันจะเขียนว่าเนี่ยคะแนนอะไรสักอย่างหนึ่งตัวเป็นดาวนะ เนี่ยเข้ามามันก็จะเจอร้านนะครับ Union Shop นะครับ นี่ก็คือใช้เหรียญ Union นี่แหละ เป็นตัวแรกนะครับ มันก็จะมี หลักๆก็จะมีแลกนะครับ Eden Chest นะครับผม เป็นกล่อง Eden Coin นะครับผม สัปดาห์ละ 3 กล่องนะครับ ราคา 75 นะครับ มี Blue Star Coin นะครับ Purple Star นะครับผม Lucky Candy อะไรพวกนี้นะครับ พวกอะไรเนี่ย Blueprint ต่างๆนะครับ ก็สามารถแลกได้นะครับผม ก็มาลองทำกันดูนะตรงนี้นะครับ วิธีหาเหรียญก็นั่นแหละ ไปเล่นลงดันแล้วก็ช่วยเหลือ เพื่อนๆนะครับผม กิจกรรมถัดไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ 4 นะครับ กิจกรรมนี้ครับก็เป็นกิจกรรม drop ของนะครับ ก็คือไล่ล่า monster นะครับ และส่งมอบ item พวกนี้นะครับ มันก็คือมันจะ drop item ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ มันจะมีสเต็กนะครับผมกับตัวพุดดิ้งนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ มันไม่มีอะไรมากครับ เราไปตี monster นะครับ มันก็จะ drop ของตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับผม ก็ในส่วนของสเต็กเนี่ย มันก็เหมือน เราอัพยานะครับผมมันจะเพิ่ม SP นะครับผมส่วนพุดดิ้งเนี่ยมันจะเป็นยาเอาไว้เพิ่ม SP นะครับก็ถามว่าดีไหมช่วงนี้ดีนะครับเพราะว่า มันจะช่วยประหยัด นะครับเงินในการซื้อน้ำยาปั๊มนะครับเนาะน้ำยาปั๊มนะครับผม โดยการสะสมตรงนี้นี่คือวันหนึ่งเนี่ยได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็กิจกรรมเนี่ย มีถึงวันที่ 21 เลยนะครับเมษายนนะก็ค่อนข้างนานประมาณ 14-15 วันเลยนะครับผม สำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผม ถัดไปนะครับเป็นFlavor of Valkyrie นะครับผมกิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับก็มีวันที่ 6 จนถึง 21 เลยนะครับผมกิจกรรมนี้ไม่ยากนะครับเพียงแค่ คุณตายนะครับคุณก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เลยนะครับ5 ครั้งนะครับผม ปกติแล้วเราตายใช่ไหมฮะเราก็จะวาร์ปกลับไปที่เมืองนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ฟื้นคืนชีพได้ฟรีโดยที่เราไม่เสียไอเทมด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับก็กิจกรรมเลยนะครับ ก็ถือว่าดีช่วงนี้นะครับ อย่างหลายๆคนที่เข้าไปเล่นแล้วตายอ่ะนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมันฟื้นคืนชีพได้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะฟื้นคืนชีพได้ตลอดเวลานะครับมันได้แค่ช่วงกิจกรรมเท่านั้นนะ6 ถึง 21นะครับผม ต่อมานะครับกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เป็นTop 10 Guild นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ เขาเรียกว่าสะสมนะครับ คะแนนแต้มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ Activity นะครับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับของแต่ละกิลด์เนาะมันก็จะสะสมคะแนนนะครับมันก็จะมีรางวัลให้อะไรประมาณนี้นะครับก็ รางวัลเนี่ยนะครับ สูงสุดเลยนะครับมันจะแบ่งอยู่3ส่วนนะฮะก็จะมีในส่วนของหัวหน้ากิลด์นะครับผู้จัดการนะครับแล้วก็สมาชิกนะครับไอเทมเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เรามาเริ่มกันที่ รางวัลที่1ก่อนนะครับ ที่เจ๋งๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับมันจะเป็นกล่องนะครับเลือกไอเทมได้นะครับผม แล้วก็จะมีพวก นี่เลยนะครับเป็น guild icon ครับ guild iconic อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น ฉายานะครับผมฉายานะครับผม ต่างๆนะครับผมกล่องเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม อันนี้จะเป็น blue card album นะฮะอันนี้จะเป็น rare card album โอ้โหเปิดการ์ด rare ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถเลือกนะครับ นี่ครับรายละเอียดนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้มันก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกไอเทมได้เลยนะครับ เนี่ยสำหรับเลือกไอเทมโอ้โหเป็นพื้นม่วงด้วยนะ หายากมากๆนะครับแล้วก็พวกการ์ดต่างๆด้วยนะครับ มันก็จะต่างกันไอเทมเนี่ยอย่างสมาชิกมันก็จะได้เป็นอีก rate สีหนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็จะกดได้ประมาณนี้นะครับมันจะได้เป็นไอเทมที่สี ปกตินะครับเป็นพื้นฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ อันดับเนี่ยประมาณ100นะกากๆสุดนะครับผมก็จะเป็นของตามนี้นะ ก็ลองมาเข้าร่วมกันได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับโอเคผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เข้ามาในช่วงนะครับเปิดเซิร์ฟนะครับ วันแรกนะครับวันที่6เลยเมื่อวานนะจนถึงนะครับกิจกรรมเนี่ยประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วแต่กิจกรรมไม่เท่ากันนะก็มารีบทำนะครับเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยสามารถนะครับอัปเกรดฟื้นฟูทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดในช่วงแรกเลยนะ ถ้าเกิดว่าหมดกิจกรรมนี้ไปเนี่ยเราต้องมานั่งลุ้นเนี่ยว่ากิจกรรมที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับมันมีแบบไหนบ้างนะครับ แต่เกิดใครพลาดช่วงนี้นะคือก็เสียดายเหมือนกันนะผมว่ากิจกรรมมันค่อนข้างดีนะครับช่วงแรกนะโอเคนะครับผมเนี่ยอย่างการ์ดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าได้การ์ดที่ราคาแพงๆเนี่ยดีมากเลยนะครับเอาไปใช้เองหรือขายก็ได้นะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ